สวัสดีครับ วันนี้ออกเที่ยวตลาดเลยแล้วนะครับ วันนี้ว่าจะไปตลาด สายใต้ใหม่นะฮะ ตลาดสายใต้ใหม่ ที่ตลิ่งชันนะครับ ก็จะมีตลาดคลองถมช่วงตอนเย็นนะฮะวันนี้วันจันทร์นะฮะ ไม่แน่ใจวันนี้ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ฮะเห็นเมฆดำๆเหมือนกันนะอย่าตกแล้วกันนะครับ ปีที่แล้วผมไปนี่เจอฝนตกเต็มๆเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูนะครับ วันนี้จะมีตลาดคลองถมที่สายใต้ใหม่หรือเปล่า มาถึงแล้วนะครับ ตลาด สายใต้ใหม่ แม่ค้าก็เริ่มลงแล้วนะฮะ มีเสื้อผ้ามือสองด้วย 5 โมงกว่าแล้วพ่อค้าแม่ค้ายังลงไม่ครบเลยนะครับนะฮะ อากาศมันร้อนนะครับ เพิ่งก็เปิดร้านกันตอน จะมืดนี่แหละ จริงๆตลาด สายใต้ใหม่เนี่ยฮะก็ส่วนมากเขาจะมากลางคืนมาตอนมืดกันแล้วนะครับ เปิดตะวันก็แค่นั้นนะฮะพ่อค้าบอกครับว่า คนซื้อไม่มาหรอกคนจะมากันมืดๆ <laughs> นี่ก็5 โมงกว่านะ ก็ยังร้อนอยู่เลย พ่อค้าก็ บางร้านเขาก็ตั้งแล้วนะฮะ ยังของถมนะครับ ของมือสองแบบเต็ม เต็มไม่มีนะฮะ คือเขาก่อนยังเยอะกว่านี้นะที่ผมมานะครับ คราวนี้ แบบของมือสองแบบของถมเนี่ยน้อยเลยนะส่วนมากจะเป็นที่เห็นนะครับเป็นเสื้อผ้าของใช้ของแต่งตัวอะไรเงี้ย เสื้อผ้ามือสองนี่ก็เยอะนะครับ เงี้ยหมวกเงี้ยนะครับ ของใหม่นะฮะแบบนี้ ก็จะมี ของมือสองนี่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเป็นแบบของถมนั่นนะครับ แต่รถคันนี้นะฮะยังอยู่ที่เดิมนะครับ พี่เบลตัวเล็กเจออีกแล้วเนี่ย ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้มันเล่นได้ไหมเนี่ย
สามได้ครับ
ฮะ
อะไรฮะ
เล่นได้ไหมเนี่ยตัวล่างอะเทปริวอะ
ใช่พี่
ได้ด้วย
ไอ้นี่สายพาน สายพานขาด
รู้ได้ไงมอเตอร์หมุน
ไฟเข้า สายพานขาด
เดี๋ยว
ครับ
ขายตัวอะไรแบบเนี้ย
เปิดโลกเหรอ
เทปริวขนาดเล็ก
ต้องเปลี่ยนสายพานพี่
ฮะ
เปลี่ยนสายพานอย่างเดียว
รุ่นนี้มันใช้สายพานเหรอ
ครับสายพานเลยครับ มันก็เหมือนวิทยุเลยจิบดู ก็เหมือนพวกเทปทั่วไปแบบเนี้ยสายพานครับ
เนี่ยมันใช้ไฟอะไรเนี่ย
ไฟบ้านเราไฟ220
220เลย
ครับเพราะสายพานนี้
เนี่ย
ไม่ใช้50 ปีก็ไปแล้วมันยุ่ยแบบหนังยางอ่ะ
นะ
แบบหนังยาง
ม้วน
สายพานมัน
ม้วนมันยังอยู่เลยนะ ยังงามอยู่เลยว่ะ ร้านนี้ของเก่าครับมากันเพียบ
เขาเคลียร์ที่ไงเคลียร์บ้าน
อืม
เขาเรียกว่าจะให้ไปบ้านพี่สาว
นี่อะไรอะเนี่ย
น้องไม่จบเลย
โอ้
จบง่าย
ถาด ฮะ โละจากร้านน่ะนะ
น้ำ
แต่ละ มันเป็นขนาดได้เปล่า เนี่ยถาดเนี่ยอันใหญ่เนี่ย ไม่ได้หรอก ขนาดไม่เท่ากัน ซึ้งก็มีฮะ เออ อะไรอะ นาฬิกาโบราณ <laughs> ใช่แล้ว เนี่ย
เจอค่าแดกก็แพงกว่าค่าแรงไง
เนี่ยกระทะเนี่ย เนี่ยจักรเนี่ยฮะ ตัวนี้หมุนนะเนี่ย ฮะหมุนด้วย ส่วนมากก็เป็นเสื้อผ้า ตัวร้อยเดียวเอง ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้า เนี่ยพัดลมนี่ไง12 โวลต์ป่ะ เฮ้ยนี่พัดลมไม่นั่นเนี่ย เฮ้ยไปเป่านั่นได้ไหมตัวอะไรวะเนี่ย
ละนั่นแหละทำของอะไร
เออเนี่ยเป่าทำของได้ ตัวอะไรไม่รู้
590ครับ
590แรงดีด้วยลม นี่ที่ตั้งกล้อง
เราก็ขอโทษแต่ว่า
เออ
เราดูแลคนเข้ามาในงานทุกคน
พี่อันนั้นมันมีใบมีอะไรแถม
โดยคุณอิฐก็ชี้แจงนะฮะคุณอิฐเนี่ยคือผู้จัดงานที่จังหวัดกระบี่เขาชี้แจงเลยนะครับว่าน้อมรับทุกกระแสดราม่าแต่ว่าก็ยืนยันว่าทำตามมาตรการทุกอย่างนะฮะส่วนเรื่องที่หลายๆคนสงสัยก็คือเรื่องของคลิปที่น้องเจนนี่เนี่ยมีการซับเหงื่อเขาบอกว่าคนละงานกันอันนั้นคืองานที่จังหวัดนคร
24ที่กระบี่
ไป400
เลย
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันเพราะว่า นักร้องคนนี้ถูกโยงไปด้วยก็คือพี่เจี๊ยบเบญจ
นะ
ค่ะศิลปิน
เนี่ยนะ
แดนใต้คนนี้นะคะเป็นรุ่นพี่
เอ๊ะ อันใหม่อะนะ
ถูกโยงไปว่า
ยังไม่ได้ใช้
เห็นว่ามีภาพของพี่เจี๊ยบปรากฏตัวอยู่ในป้ายประชาสัมพันธ์ของงาน หลายคนก็เข้าใจกันไปค่ะว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเกี่ยวข้องกับงานที่มีปัญหาหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งพี่เจี๊ยบเนี่ยก็ชี้แจงในเรื่องนี้มาว่า
โอ้ power นี่ไง power เอ๊ะ
นะคะพี่เจี๊ยบบอกว่างานที่พี่เจี๊ยบไปร่วมขึ้นบนเวทีที่ปรากฏตัวอยู่ในป้ายหรือว่าที่
โอเวอร์ บูส แต่ไม่มีปรับพุ่มแหละ รองเท้ามือสอง คนละอย่างกัน นี่นะไซส์ใหญ่ๆนั่นเอง นะนี่ไง อันอะไรอะ สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ ตลาดสายใต้ใหม่นะครับจะคล้ายๆเหมือนกับตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ จะมีร้านตอนกลางคืนนะครับ มีร้าน เช่าหลายๆร้านนะฮะ อีกโซนหนึ่งนะครับก็จะมีร้านทั้งร้านอาหาร เสริมสวยนะฮะ แล้วก็พวกการแต่งตัวอะไรพวกนี้ฮะ คล้ายๆกับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ บางร้านก็ยัง ลงไม่ครบเลยนะครับ ฮะ แต่ร้านไม่ค่อยเต็มนะฮะมีช่องว่างมี ว่างๆนี่หลายร้านเลยนะช่องแต่ดูแล้วมันตรงนี้น่าจะเป็น
เป็นนี่ขายกระถาง
พ่อค้าประจำนะฮะ หรืออาจจะไม่มาก็ได้นะเพราะช่วงนี้ฝนหน้าฝนนะครับ คนเขาก็ดูแล้วไม่กล้าเสี่ยงมาอะไรอย่างเงี้ย ร้านบางร้านก็หายจริงๆจริงๆมันเต็มไปหมดนะครับตรงนี้ก็ เป็นเขาจะจอดรถได้แล้วขายเลยนะฮะจอดข้างรถอย่างเงี้ย ถ้าที่แบบนี้ส่วนมากจะเต็มหมด นะครับ
ตุ๊กตุนตุ๊กตา
เขาเลือกมาเรียงแถวแล้วทีนี้ เขาตังค์ไม่พอแล้วมาอีกจันหนึ่งก็น้ำฝนตกน้ำท่วม เก็บแล้ว
เอาป่ะพัดลม ใช่ไหมตลาดไทย นี่เครื่องเสียงร้านไหนอะ ดีแลก บอส บอส เพิ่งเริ่มลงก็มี
ตลาดนี้ผมเคยมาขายของนะครับเอาของเก่ามาขายเหมือนกันนะฮะกก่อนเนี่ยมาขายก็ขายได้นะครับที่นี่ฮะ ก็ส่วนมากลูกค้าที่เดินเนี่ยก็จะเป็น วัยรุ่นซะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมืดๆเนี่ยจะเห็นนะวัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ นะมันแต่ละตลาดมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นของถมจริงๆอย่างตลาดไทยเงี้ย ก็จะมีผู้สูงอายุหน่อยคนช่างหรือว่าคนที่จับของขายอะไรเงี้ยจะเยอะนะ แต่ที่นี่ ดูแล้วนะจะเป็นลูกค้าคนมาซื้อจริงๆนะฮะแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเยอะแยะ นะที่ผมดูๆนะที่เคยมาขายของแล้วมองลูกค้านั่นนะครับ
เนี่ยเอาปลั๊กไปเปลี่ยนเอง นะ ยัง เนี่ยปลั๊กไปเปลี่ยนแต่น่าก็เหลือตังค์ ว่าจะซื้อตัวมาประกอบเองเนี่ย นี่กี่รูเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ เออ
ครับผม คันละ200ครับ ราคาขายเลยครับ
ไม่เอา ทำอะไรไม่ได้
เครื่องคันแรกใช่ไหม
ไม่ได้
งานไม้สักครับ
สักเหรอ
มันหมดไปแล้วครับประมาณไหน ผมก็ขายเมื่อวาน
นี่แหละครับ เสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะฮะ มันจะมีอีกจุดหนึ่งก็ซุ้มเสื้อผ้าของตกแต่งทั้งนั้นนะฮะถ้าของถมจะอยู่จุดนี้นะครับที่เดินครั้งแรกที่ผ่านๆไปนะฮะแต่ก็มาไม่เต็มแต่ตรงนี้เสื้อผ้านะครับเนี่ยนะฮะ
ตัวละ 12 นี่
มาขายนั่งกับพื้น นั่นเป็นราวก็มี
เออ ไอ้
นะครับ
ไอเบลนั่ง
นี่ฮะเสื้อผ้ามือสองนะครับ ใครที่ชอบเสื้อผ้ามือสองนะฮะของใช้คนมาขายเองเนี่ยมีนะครับลูกค้า
ได้ยินไหม
แบบไม่ใช่มืออาชีพนะฮะมันก็ขนมาขายนี่ก็มีนะครับนี่ฮะ
ไอ้บิ๊กมาห้ามเข้าด้วย ดีไม่เอามา
ไม่ต่างจากตลาดตะพิกรมันเหมือนก็คล้ายๆเหมือนก็ ตลาดนกคูกนั่นแหละครับนะฮะ มีของมาขายนะฮะ เสื้อผ้ารองเท้านะครับ เนี่ยโซนนี้นะฮะจะเป็น ทั้งนั้นเลยนะครับพวกโซนเสื้อผ้าทั้งหลายนะครับ แวะมาดูได้นะครับตลาดสายใต้ใหม่นะครับติดกับสายใต้ใหม่นั่นแหละครับหาไม่ยากนะครับ เจอสายใต้ใหม่ก็จะนี่แหละติดตลาดติดกับสายใต้ขนส่งเลยประมาณนี้นะครับตลาดนี้นะฮะ เขามีทุกวันนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเป็นคลองถมนะจะมีวันจันทร์นะฮะ ผมน่าจะเป็นวันจันทร์วันเดียวแล้วมั้งที่เป็นของเก่า มือสอง แบบของถมมันจะมีนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ของตกแต่งอาหารการกินเนี่ยเขาว่ามีทุกวันนะครับที่นี่นะ
ใคร
ก็มาเที่ยวกันได้นะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ใคร
อยู่ใกล้ๆก็มากันนะ
อืม
ของผมนี่อยู่ใกล้แต่ว่าไม่ค่อยได้มาเพราะว่าของถมแบบนี้มันน้อยนะครับผมก็เลยต้อง นานๆมาหนหนึ่ง
ไง ไม่ใช่มันหูฟัง เนี่ยที่ชาร์จไอโฟน ไม่ค่อยเสียนะ อืม ใบละ100
ใบละ100
ตรงนี้ โซนกีตาร์
หาเลยครับ
สายเพียบเลย
สอบถามได้ครับผมหาสายอะไรดี สายโป่งสายฟ้า ถามได้
สายโปร่งเบอร์11
สายโป่งเบอร์11มีของเดตาริโอเนี่ยครับผม
อ๋อของแดดเด้อ
กับของไอดีบอมี2ยี่ห้อ ของอเมริกาเลยนะแดด200ไอดีบอ250พวกนี้ของ US หมดเลย
ก็ดูไงอ่ะ US
พวกนี้ US แท้พี่รับประกันเลยผมมาทุกจันทร์รับประจำเลย
นะ
ผมมาทุกจันทร์มาตรงนี้เลยมาเฉพาะวันจันทร์วันเดียว ล็อกประจำผมเลยตรงนี้
นะ
แท้แน่นอน
เห็นเขาว่าแท้ปลอมเราก็ดูไม่ออก
ครับผมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ก็ดูกันยังไง
พวก แท้เนี่ย
นะ
แท้ซองมันจะเล็กเนี่ยซองมันจะเล็กมันจะไม่ใหญ่
เนี่ยเลย
ของปลอมซองมันจะใหญ่แล้วไม่ใช่กระด้างกระด้างพวกนี้ของอเมริกามันจะนิ่มเนี่ยซองมันจะนิ่มๆ
อย่างเงี้ยนะ
อันนี้250แล้วก็มี D'Addario 200
นี่เบอร์11
ใช่ครับผมถ้าเบอร์11จะมี2ยี่ห้อ
กีตาร์โปร่ง
ครับผม พวกนี้11แต่มันนุ่มนะมันแต่ส่วนผสม80-20
ส่วนผสมคืออะไรแป้น
ส่วนผสมของเนื้อสายพี่ความแข็งอ่ะความนิ่มความแข็งของสายตัวนี้จะนิ่มกว่า
เนื้อสายเหรอนิ่ม
D'Addario D'Addario 85/15นะครับ
นะ เนี่ยเลย
อันนี้80-20
อ๋อ
อันนี้ก็จะนุ่มกว่า
เคยใช้ยี่ห้อเนี้ยแต่ซองไม่แบบนี้นี่หว่า
ถ้าซองไม่นี้เก๊พี่
เย้
ใช่อันนี้ซองแท้มันมีรุ่นเดียวรุ่นของมันเลย
เนี่ย
ถ้าซองใหญ่กว่านี้หรือว่าซองด้านๆเนี่ยเก๊หมดอะพี่
ไม่รู้เราดูไม่ออก
นี่ของแท้ อันนี้รับประกันเลยผมมาทุกจันทร์พี่เช็คได้
เนี่ยนะ
เสียงก็จะต่างกันพี่เสียงของแท้ของปลอมอ่ะ ของแท้จะใสของปลอมก็ออกทึบๆอ่ะ
เออ
เนื้อสายไม่จะต่างกันการพันละเอียดพันอะไรเงี้ย
เลย
ถามไหมครับผม
แต่เบอร์11กีตาร์โปร่ง
เนี่ยพี่200 บาท
200 ถ้วนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนี่ครับผม
อืม
ของอเมริกาเลย
ได้สายกีตาร์มา1ชุด ดูไม่ออกครับซื้ออย่างเดียวนะครับ <laughs> ฮะ ของแท้ของปลอมดูยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าของแท้อ้าวเราก็แท้แหละครับ <laughs> ก็ซื้อไปใส่ฮะเล่นเป็น <laughs> อย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่า ดูกันยังไงตรงไหนแท้ตรงไหนไม่แท้นะครับ นะฮะ ผมก็ว่า ดีดไปสักพักหนึ่งนะฮะเสียงมันก็ความกังวานมันก็น้อยลงนะฮะ ผมก็เคยซื้อเส้นชุดหนึ่งนะฮะไม่ใช่250แบบนี้นะบางทีชุดหนึ่ง600-700นะผมก็เคยซื้อมาเล่นนะ สั่งในเว็บหรือสั่งในรับประกันแท้แน่นอนผมก็เคยซื้อมาใส่ แล้วใส่เล่นไม่กี่ครั้งเสียงมันก็ถอยลงแหละนะฮะ มันก็ เล่นได้อะแต่ว่า ความกังวานมันน้อยลงไม่เหมือนตอนใส่ใหม่ๆนะครับ มันจะคล้ายกันหมดเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ซื้อไปนะฮะมันยังไงมันก็ <laughs> น่าจะเหมือนอย่างที่บอกเนี่ยแหละนะครับ จุดนี้ครับโซนเสื้อผ้านะฮะเป็นซุ้มๆเลยนะครับ สายวัยรุ่นนี่ชอบนะครับมาเดินดูของตกแต่ง ของ แต่งกายแต่งตัวอะไรเงี้ย แล้วก็เสริมสวยก็มีนะ ริมตรงนั้นก็จะเป็นแบบ เป็นล็อกใหญ่ๆเลยนะครับมีร้านแต่งผมชายแต่งผมหญิง อะไรเงี้ยแต่งตัวทำเล็บทำอะไรสักยันต์ ไม่ใช่สักยันต์ดิเขาเรียกว่าเพ้นลายหรือไงไปเรียกสักยันต์เนี่ย ไม่ถูกนะรุ่นใหม่นี่เดี๋ยวนี้เขาเป็นสักเพื่อความสวยงามนะครับไม่เหมือนรุ่น รุ่นผมนี่ก่อนสักแล้วเอามีดฟันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็สักแบบสวยงามแล้วนะครับนะฮะอยู่ด้านข้างๆนะฮะ เนี่ยเสื้อผ้านั่นแหละครับโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย ตรงนี้ก็ฝนตกมาก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเก็บกันจ้าละวันเหมือนกันนะ <laughs> วันนี้อากาศปลอดโปร่งครับ ไม่มีฝนแน่นอนนะฮะ ไม่มีวี่แววนะครับ
โน่นเห็นไหมรีวิวถ่ายรูป เนี่ยดู Transformer เห็นไหมเนี่ย หุ่น Transformer เห็นไหม นี่อีกตัวไงเนี่ย เนี่ยนี่ก็หุ่นเนี่ย ตัวอะไรอ่ะมันขับเคลื่อนไม่ได้อะ กลับแล้วครับตลาด สายใต้ใหม่นะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นทางออกของรถนะครับของรถใหญ่รถทัวร์จะออกเส้นนี้กันนะ ลานจอดรถก็อยู่ซ้ายมือนะครับขวามือนี่ก็มีลานจอดรถอยู่ นะ